underscore channel สวัสดีครับ ผมเน้นกันตพงศ์และนี่คือ Soundtag Podcast ถ้าเสียงเพลงเป็นมากกว่าเสียงเพลงเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ เริ่มต้นก็แนะนำตัวก่อนเนาะ ผมชื่อเล่นชื่อเน้นครับ ชื่อจริงกันตพงศ์จันทร์ศรีทอง ตอนนี้ประกอบอาชีพเป็นวิศวกรจัดซื้อครับ อายุ 27 ปี เรามาอธิบายกันก่อนเนาะว่า Soundtag Podcast นี่คืออะไร จริงๆคำว่า Soundtag เนี่ยที่สะกดด้วย SOUNDTAG ครับ ก็คือการล้อคำมาจากคำว่า Soundtrack ภาพยนตร์นั่นแหละครับ ที่มานะครับ ก็คือตั้งแต่เด็กๆเนี่ยผมจะเป็นคนชอบฟังเพลง แล้วก็ดูหนังมากๆเลยเนาะครับ ก็จะดูหนังหลายเรื่อง ได้รู้จักเพลงประกอบหลายๆเพลงจากหนังนั่นแหละครับ แล้วก็ส่วนตัวก็มีฟังเพลงศิลปินไทยต่างชาติด้วยพอสมควรครับในช่วงนั้น ก็เลยมีคลังเพลงในหัวเนี่ยเยอะพอสมควร ก็เลยนึกสนุกก็เอาชีวิตตัวเองในแต่ละวันนะครับ ก่อนนอนจะสรุปเป็นหนังหนึ่งเรื่องเนาะ แล้วก็เอาเพลงในคลังเพลงของตัวเองเนี่ยมาประกอบหนังหรือภาพยนตร์ที่มาจากวันนั้นน่ะ แล้วก็หลับฝันดีนะครับ เลยก็มีความคิดที่ว่าถ้าสมมุติเนี่ยเราชวนเพื่อนๆหรือคนรอบตัวเราเนี่ยมาทำแบบนี้บ้างเนี่ย ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าสนุกดีนะ เพราะว่าคนเราชีวิตคนเราอะนะ มันมีหลายรสชาติเนาะ มันแบบก็มีสุข มีเศร้า มีทรมานปนๆกันไป แล้วก็ผมว่าไอ้การที่เราทำแบบนี้มันมีประโยชน์ใหญ่ๆอย่างหนึ่งเลยคือมันเหมือนว่ามันเป็นการอธิบายความรู้สึกของตัวเองในแต่ละวันนะครับ แล้วก็มันเป็นการเช็คสุขภาพจิตของเราเหมือนกันว่า เอ๊ะ ช่วงนี้เราเป็นยังไงวะ เอ๊ะ ช่วงนี้เพลงประกอบชีวิตเราเนี่ยแม่งมีแต่เพลงเศร้าว่ะ ช่วงเนี้ยมันมีแต่เพลงมีความสุขว่ะ นั่นแหละ ผมว่าเพลงในแต่ละช่วงหนึ่งเป็นสัปดาห์เป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ย มันก็บอกเราได้เหมือนกันว่าชีวิตช่วงนั้นเราเป็นยังไงครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาครับ ก็เลยเป็นที่มาของ Soundtrack Podcast เนี่ยแหละครับ เอาล่ะ เรามาเข้าเรื่องของเราในวันนี้กันเลยดีกว่า วันนี้เป็นวันพุธที่ 13 มีนาคม พศ 2567 แป๊บๆนี้ก็ย่างเข้าเดือน 3 กันแล้วนะครับ อย่างที่เห็นไปจากหน้าปกเนาะ วันนี้เราจะมากับเพลง I Don't Know ของพี่ๆ Yellow Fang นะครับ ซึ่งก็เป็นวงดนตรีหญิงคุณภาพวงหนึ่งเลยของไทยเนาะ มวลความรู้สึก หลักๆวันนี้ก็มาจากช่วง ตอน ทำงานนั่นแหละ ก็คือ ช่วงเดือนเนี้ยก็จะมีการตรวจสอบภายในก็คือ internal audit นะครับของบริษัทผม ซึ่งก็มีเหตุการณ์หนึ่งนั่นแหละครับที่ทาง audit เนี่ยเขามาสอบถามกับผม ครับ ก็มันเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการทำงานในกระบวนการจัดซื้อนั่นแหละ ก็เอาเท่าที่เล่าได้ มันก็ ความรู้สึกประมาณว่า เอ้ย เขามาถามในสิ่งที่ตอนนั้นน่ะ ผมไม่ได้จำ ไม่รู้ว่าจะจำไปทำไมนะตอนนั้น ก็เพราะมันผ่านกระบวนการทุกอย่างมาหมดแล้ว ถูกต้องตามกระบวนการ แล้วก็ มาถาม ว่า คนนั้นคนนี้ไปไหนตอนนั้นอะไรทำอย่างไร ผมก็ เอา ก็มันผ่านกระบวนการตามที่ถูกต้องมาแล้วนี่ แล้ว ผมจะรู้ไหมเนี่ยว่าตอนนั้นใครทำอะไรอยู่ เพราะมันนอกเหนือกระบวนการเนาะ ก็ พอเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเนี่ย แว็บแรกที่ผมนึกขึ้นมาเลยก็คือเพลง I Don't Know ของพี่ๆ Yellow Fang นี่แหละครับ จะมี ท่อนที่ว่าสิ่งต่างๆที่เขาได้ทำเป็นสิ่งที่ฉันไม่จำ นั่นแหละ คือแม่งแบบว่าใช่เลย แบบ เอ๊ะ กูจะจำไปทำไมวะ นะ ก็มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับ ในการทำงานของผมเลยนะ ตอนนั้นผมก็เลยแบบ งงๆ แล้วก็ตอบคำถามเข้าไป แล้วก็สุดท้ายก็หาเอกสารอ้างอิงมา ตอบคำถามเขาจนได้แหละครับ <laughs> ก็ไม่มีอะไรก็ ผ่านไปได้ด้วยดี แต่ว่าก็ วุ่นๆทั้งบ่ายเลยเหมือนกันครับ ก็ นั่นแหละ ก็เป็น ซาวด์แทร็กของผมในวันนี้นะครับ ยังไงก็อยากลองฝากเพื่อนๆที่ฟังอยู่นะครับ ลองไปฟังดู I Don't Know ของพี่ๆ Yellow Fang ครับ เป็นอีก หนึ่งเพลงคุณภาพที่ควรค่าแก่การฟังจริงๆครับ เอาละครับ ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว งั้นผมขอจบ EP นี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ถ้าถูกใจ EP นี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็รอติดตาม EP ต่อไปได้นะครับ ขอบคุณครับ